สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีพี่พี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะที่ได้ติดตามเฮาสองคน
แม่น
ซึ่งมื้อนี้เนาะทุกคนกะ บ่ได้ไปสิใดบ่
แปลง
หลวงนี่แจ้งละหลวงนี่
ฝึกเอานี้เอาดู เออ
อืม
ไปเลยมืดมืด
เงียบไป เออมื้อนี้กะน้องลี่บ่ได้ไปเฮียนเด้อทุกคนอยู่เฮือนซื่อๆแล้วก็เลยว่าแล้วก็เฮือนเฮากะ บ่ได้เฮ็ดต่อละแล้วก็เลยว่าสิมา
เนื่องจากเหือนนั้นเฮ็ดแล้วตามงบละ
เออ เออ
หมดงบเฮ็ดละก็เลยว่ายังบ่ทันได้มาสรุปให้พี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งกันเนาะว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วและหมดเท่าใดมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาสรุปให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังเนาะทุกคน
กะแล้วตอนทำอิฐหันบ่ได้ว่าสิเฮ็ดทางลุ่มเลยว่าสิเฮ็ดแต่หลังคาเนาะแบบแปลงแต่หลังคาแล้วแล้วสินะแล้วแบบนี้
แม่น
มา บัดนี้มาแล้วก็เฮ็ดมาเลยเพราะว่าเฮือนครัวก็บ่มีแต่ว่ายังบ่แล้วเทื่อยังอยากเฮ็ดเฮือนครัวอยู่เพราะว่ายังบ่ทันมีเฮือนครัวก็ฝนตกมาก็ยังคือเห็น
แม่น เพื่อน
เอฟซี
ยัง
เห็นนั่นแหละ
ยังหัวคือเก่า
เออตอนนี้น้องลี่มาอยู่อย่างพี่เมฆก็ยังดังไฟอยู่บ่อนเก่าหั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งเมื่อสุดหน้า
หรือว่า หรือว่าเฮาสิอั่นซื้อแก๊สให้เพิ่นแล้วให้เพิ่นดังอยู่หม้องอันนั้น
อีพ่อบ่ดังบอกแล้วกะถามว่าสิซื้อให้แล้วอีพ่อว่าบ่เอา
บ่เอามีเพิ่นหันใช้
บ่ เพิ่นว่าย้านเฮาเปลือง
บ่เพิ่นบ่ค่อยได้อันนั้นเพิ่นอยู่สองคนก็บ่เปลืองว่าเด้อ
เดี๋ยวนี้หันอันนั้นแล้วเอาฟืนมาไว้ก่อนสิมาหันเอาฟืนมาไว้สี่ห้ารถละ
เพราะว่ามันยามฝนนี่มันสิยากเดะตอนนี้ไปยังสิฝนละมีแต่ซื้อมาไว้เวเวลาฝนตกแล้วเพิ่นก็ดังอยู่ในเรือนเวลาเพิ่นอยากแต่งอันนั้นก็ให้เพิ่นดังอยู่นอกพู้น
เฉพาะฟืนดิบ
ถ้าเบิ่งมาสุนาก่อน
เบิ่งตัวจริงเนาะแล้วก็
มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาสรุป
สิซื้อบอนไว้ถ้วยหันไว้ในหันแด่ทุกคนเพราะว่าอยู่นอกหันมันก็ บ่สะดวกสบายหันแหละเวลาฝนตกก็ตากฝนไปมาเนาะ
แม่น
การยากแฮง
เดี๋ยวนี้ก็เลยว่าสิมารุปให้ฟัง
แม่นสิมาสรุปแบบ
เงินนี้มันบ่ได้มีเป็นก้อนเลยทุกคนมันจะมีแบบเทื่อละน้อยละเฮ็ดไปเทื่อละน้อยแล้วก็สิ้นเปลืองหลาย
อืม แม่น ถ้ามีแบบมีเป็นก้อนมาเฮ็ดบัดเดียวหันก็แบบสิได้ เร็วไวเพราะว่าอันนี้หันเฮาได้เงินแต่ละเดือนในการเฮ็ดคลิปแล้วก็จึงทอนทอนแล้วก็เอามาค่อยๆเฮ็ดทีนะแล้วตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดต่อละเดี๋ยวเบิ่งไปอนาคตพู้นแหละ
มันมันยังบ่แล้วนะทุกคนมันเป็นพ่อกระเทินนะเฮือนหั้นนะ
แม่น
มันเนื่องจากว่ามันมันมันบ่มีส่งแด่แล้วกันเนื่องจากว่ามันยาวแล้วมันกว้างแด่ทุกคนมันก็เลยว่า ยากเนาะกว้างแห่ง ประมาณสิบสามเมตรสิบสามคูณสิบเก้าทุกคนว่าบ่กว้างหว่าบัน
อืม ถ้าบ่ถ้าแบบเป็นเฮือนธรรมดานี่ก็สิบ่หมดหลายแล้วก็เฮ็ดได้หลายเนาะอันนี้มันบ่แม่นเฮือนแล้วค่ะเอามาเฮ็ดแล้วมันก็เป็นใหญ่เลยสินะเฮ็ดอันใดก็
แม่น
หมดหลายสินะแล้วก็เลยว่า เดี๋ยวหยุดก่อนแล้วมื้อนี้ก็เลยสิมาสรุป
แม่นก่อนอื่นเมื่อกะขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ
แม่น
ที่ได้มาติดตามคลิปเฮาสองคนแล้วก็เนื่องการเงินนี่ก็เนื่องจากได้การเฮ็ด YouTube เนาะ แล้วก็ขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามซองน้องลี่แล้วก็ซองน้องรถเนาะอีกอย่างก็ขอบใจ ผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆคนที่เฮาเคยแบบเออเขาเจ้าเคยช่วยเหลือเฮาเนาะทุกคนแล้วก็ขอบใจพี่อันแน่ที่ พี เอฟ เออที่เฮ็ดให้ พี เอฟ ซี ได้เฮ็ดให้ฮู้จักเฮาสองคนขอบใจ
แม่น
อูคำที่แบบเออตอนเฮาบ่เคยอั่นฮู้บางบางอัน บางอย่างเฮาก็แก้ไขบ่ได้เฮาก็ถามหมู่สินะก็ขอบใจทุกคนนั่นแหละอีกอย่างก็ขอบใจ พี พี เอฟ ซี ที่คอยติดตามและสนับสนุนเนาะ
แม่นถ้าบ่มีเอฟซี
เงินก้อนนี้ก็
ก็บ่มีบ่เฮาก็เฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่มีเฮา
แม่น
เอฟ ซี ก็บ่ฮู้จักเฮาเฮาก็บ่ฮู้จัก เอฟซี
แม่น
ซี้แหละเนาะ
นั่นแหละอันนี้ก็เป็นเงินทุกหลายๆคนมีส่วนร่วมนำกันนั่นแหละทุกคนเฮาก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะว่าเฮ็ดเรือนหลังนี้หมดงบหลายปานใดเนาะ
แม่น
ตอนซื้อเครื่องทำอิฐพู้นแม่นอันยังราคาเงินบาทยังบ่ขึ้นแล้วก็โควิดก็ยังบ่ระบาดแรงเนาะทุกคน
บ่ฮะเออแม่นละเนาะอืม
แม่นเครื่องยังบ่ขึ้นตอนนั้นซื้อซื้อไว้ยังบ่ทันได้เฮ็ด
ช่วงนั้นหั้น เออ
ก็
ทำอิฐว่าสิบ่เฮ็ดเด้เนาะ
แม่น <laughs> ซื้อซื้อทำอีทันซื้อเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกระเบื้องแล้วก็ข้อเกาะแล้วก็ไม้ระแนงไม้อันเซลลอกเซล่าหั้นก็หมดอยู่ประมาณสิบหกล้านเก้าแสนสิบสิบสามพันทุกคนเฮาก็ซื้อไว้ซื้อไว้หลายเดือนเติบเลยเนาะ
แปดเดือน เกือบปี
บ่ฮอด
ฮอดเออ
ฮอดวะ ประมาณแปดเดือนเนาะแปดเดือนหรือว่าเจ็ดเดือนนี่แหละ
อืมเฮาซื้อมาไว้เครื่องหั้นจนว่าเก่าเลยนะ
แล้วจึงมาลมกันว่าเออเกียมเฮ็ดพอดีน้องออกแบบให้แล้วก็เกียมเฮ็ดหลังคา
ทำอิฐว่าบ่ได้สิเฮ็ดสูงนั้นทุกคนทำอิฐว่าลมกับพ่อกับแม่ว่าเพิ่นเออเพิ่นหันสิบ่ได้สิเฮ็ดอีหยังเลย
เฮ็ดทรงกรุ๊ปเนาะ
ตอนนั้นมุงสังกะสีเด้เนาะละ
อืม
บัดนี้เฮือนรั่วแล้วก็ร้อนทุกคนยามร้อนนี่ผู้ใดสิอยู่อันมุงสังกะสีหันสิฮู้เลยว่ามันร้อนเนาะแล้วบัดนี้เฮือนก็รั่วเพราะว่าเพิ่นดังไฟเฮ็ดอันนั้นดีเนาะเฮ็ดอันนั้นถ้ามุงปกติอยู่ปกติมันก็บ่ได้อันโดกไวแต่อันนี้เพิ่นดังไฟแล้วบัดนี้มันรั่ว
อืม
แล้วก็เลยว่ามาลมกันว่าสิเปลี่ยนละพ่อก็เลยว่าสิเปลี่ยนแต่กระเบื้องหันไม้ก็บ่ออกได้อันใดก็บ่ออกเลยเออไม้ดิ
อืม และ เออเอารวมหมดละติ
เออ อันใดก็บ่ได้เอาออกเลยทุกคน
เออเนาะลืมลืมให้เดี๋ยวจึงว่า
แล้วบัดนี้พ่อมีแต่ว่าสิเอาอันกระเบื้องให้มาปกใส่ซื่อๆเนาะแล้วบัดนี้ก็ผู้ผู้ใดก็บ่เห็นดีนำเพราะว่ามุงไปอีกบ่โดนมันก็สิแบบ
อืม
โดกละสินะแล้วก็เลยว่าเปลี่ยนทรงอายออกแบบให้
แม่นแหละ อันพอดีมาอันฮอดสุดที่สองกะเปลี่ยนแบบหลังคาแล้วกะวันนี้เออมาลมกันใหม่ เรื่องกระเบื้องแล้วก็เรื่องอันไล่อันไม้แสนงและมาไล่เล็กไล่ล่าอะไรมันก็แบบเพิ่มเงินขึ้นทุกคนมันได้ซื้อเครื่องอีกชุดที่สองเป็นสิบแปดล้านเครื่องขึ้นช่วงนี้เป็นเครื่องขึ้นช่วงโควิดแล้วทุกคนเป็น
อืม แต่ว่าเครื่องบ่ได้หลายซ้ำสุดแล้วล่ะ
แม่นเป็นสิบแปดล้านแปดแสนสิบสองพันตัวนี้เป็นชุดสองแล้วก็มาเพิ่มมันอันลบพันล้านกับแปดแสนล้านกับแปดแสนกีบเนาะทุกคนกะอันนี้รวมกันทั้งเบิดกะซื้อเฉพาะซื้อเครื่องอันนี้นะ
เฉพาะ เครื่องแบบใหญ่ๆเราซื้อเป็นหัวเลยสินะแล้วก็ซื้อมาไว้ยังบ่เฮ็ดได้ตอนนี้นะซื้อไว้ซื่อๆ
เครื่องแบบใหญ่ๆ แม่น แม่นตัวนี้ซื้อไว้ซื่อๆเนาะอันนี้เป็นเฉพาะที่ซื้อเครื่องใหญ่ๆสั่งเขาเจ้าแบบฮู้จำนวนเงินแท้ๆเป็นสามสิบแปดเออสามสิบเจ็ดล้านห้าแสนสองห้าพันเนาะอันนี้เป็นเฉพาะซื้อเครื่องยังบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดบัดนี้เราลงมือเฮ็ดแล้วก็รวมค่าสร้างตอนเฮ็ดชุดที่หนึ่งเนาะ
สามสิบเจ็ด เฉพาะหลังคาตัวนี้นะ
หลังคา ค่าสร้างมันจะสองล้านกับหนึ่งแสนสามพันนี้เฉพาะอันจ้างเพิ่นมาเฮ็ดหลังคา
อืม เฉพาะสร้างเนาะ
แล้วบัดนี้อันหยุดพอดีสร้างพอดีปีมือปีใหม่เนาะ
อืม
พอดีสร้างมันเสียชีวิตแล้วก็บ่ได้จ้างมาต่อพ่อก็เฮ็ดต่อแล้วก็แบบมีอ้ายเขยมาซอยเนาะ
แม่น
แล้วก็ค่าเครื่องต่างๆอันนี้เฉพาะที่จดไว้เลยทุกคนก็สี่ล้านเออสี่ล้านสองแสนสองสี่พันแล้วก็เฉพาะกินหั้นกินนี้ซื้ออยู่ซื้อกินให้แบบคนมาช่วยหั้นก็
ให้แบบ มีคนมาช่วยก่อนสิว่าบ่หมดค่าจ้างหลายนี่นะ
แม่น มีอ้ายเคยมีคนฮักแพงมาช่วยหลายๆคนก็ล้านเก้าแสนกับสิบพันแล้วก็มีค่าใช้สอยอันต่างๆบางอันเราก็บ่ได้จดก็หมดหลายอยู่เนาะทุกคนอันนี้เรายังบ่ได้รวมเทื่อเนาะแล้วก็มีค่าสร้างบัตรมาเทพื้นหั้นทุกคน
มีคนมีแบบเออมาช่วย บัดมาก่อบัดมาก่อเฮือนบัดนี้นะ
แม่นบัตรมาก่อเราก็ก่อซอยพ่อแด่แล้วก็มีจุอ้ายเคยมาซอยแล้วก็จ้างสร้างมาห้ามื้อแล้วก็หลังจากเงินเสียแล้วก็บ่ได้ให้มาเลยเนาะทุกคนแล้วก็มีการซื้อปูนอยู่สองต้นครึ่งแล้วก็มีป้องเยี่ยมแล้วก็มีบานประตูแล้วก็มีหินมีทรายแล้วก็มีเหล็กตะปูเออแล้ว
ล็อกอันล็อกตะปูอันนี้อันที่ใส่ประตูนี่
แล้วก็อันล็อกแบบนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นอันใดบ่บ่
แล้วอันรวมทางอันบิดอันอันทางในนี่มันสิมีก็ได้บอนใส่อันเทิงหันเพื่อบ่ให้ประตูเยะ
อืมอันนี้ไม่รวมรวมอันนี้เฉพาะนี้เนาะ
เออ
สำหรับค่าค่าสร้างค่าใช้สอยมายุบมายิบพันแม่นถึกสิบห้าล้านกับแปดแสนสามสิบเก้าพัน
มัน อันนี้เฉพาะแบบบ่ได้รวมมันยิกมันย่อยแบบจ่ายมันยิกมันย่อยหันคือเฮาบ่ได้จดเลยสินะ
อันนี้ ลืมจด
เออเพราะว่าเอื้อ
<laughs> ก็หมดหลายอยู่ประมาณไล่เฉลี่ยขั้นต่ำก็ห้าล้านสบาย
อืม
ไล่เฉลี่ยเนาะแล้วบัดนี้ค่าไม้สุดที่ซื้อสุดที่หนึ่งเด้เท่าใดวะลืมเลยว่ามีไม้
เออเดี๋ยวเฮาสิมาคิดไล่อันค่าไม้เด้อทุกคนเมื่อกี้นี้บ่ได้ไล่เดี๋ยวสิมาคิดไล่ค่าไม้เนาะทุกคนตอนนี้ก็พากันคิดไล่ ไม่แล้วเด้อเด้อทุกคน
ไม้หั้นก็บ่จื้อจำนวนแท้เราบ่ได้จดไว้ฮู้ตีเฉลี่ยก็ประมาณสิบปลายล้าน
อืม อืม
หรือว่าสิบเอ็ด สิบสองล้านนี่แหละบ่จื้อแล้วเนาะทุกคน
ทำอิฐหันแม่นซื้อนำเพิ่นเลื่อยแล้วสำเร็จรูปเนาะโตมาพ่อไปเลื่อยเองเลื่อยเองก็ได้ซื้อจักรซื้ออันนั้นใหม่เลยทุกคนซื้อน้ำมันซื้อโซ่ทุกอย่างแบบใหม่หมดสินะแล้วก็ซื้อน้ำมัน
รวมๆก็ประมาณสิบปลายล้านนี่แหละทุกคนอันนี้เฉพาะค่าไม้เพราะว่าหลังคาหันเอาไม้เฮ็ดเบิดเด้ทุกคน
แม่น อืม
รวมๆกันหมดก็สิประมาณอันนี้แบบตีราคาที่เฉพาะที่เฮาไล่ฮู้ตัวที่เฮาจื้อเด้อทุกคนตัวที่บ่จื้อก็มายิบมาย่อยหันก็ย่าบ่ได้ไล่เนาะทุกคน
แม่น
ประมาณหกสิบสี่ล้านสามแสนหกสิบสี่พันอันนี้เป็นเป็นเงินที่ที่เอาไปซื้อแล้วเฮาจดไว้แล้วเฮาก็จื้อเนาะทุกคนตัวอันที่บ่จื้อหั้นก็บ่ได้ไล่เนาะซื้อแบบซื้อเทื่อละแสนทื่อละห้าสิบอันนั้นบางทีก็บ่ได้จื้อ
อืม เล็กคือเล็กตะปูนี่เราบ่ได้ไล่เลย
เออ บ่ไล่บ่ได้ไล่เนาะก็คือแบบไปซื้อหลายๆเทื่อบางทีเฮาก็บ่ได้จดสินะทุกคนก็เลยว่าเอออันนั้นก็ตกหล่นไปเนาะ
อืม
ถ้าไล่แท้ๆก็จะประมาณหกสิบ หกสิบห้าเออประมาณหกสิบเจ็ดล้านหกสิบแปดล้านนี่แหละทุกคน
อืม ถ้าแบบเอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
แม่นเฮาก็บ่จื้อถ้าเป็นเงินบาทเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าหรือว่าแสนห้าถ้าตีเป็นเรทปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่า
อืม แม่น
เงินมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะทุกคนประมาณแสนกว่า
ถ้าคือแต่กี้แต่ก่อนเงินบาทยังพันหนึ่งเท่ากับสามแสนหันกะสิประมาณสองแสนเนาะแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ละ
อืม เพราะว่าเงินขึ้นเลยทุกคน
<laughs> แม่น
แล้วก็อันนี้เป็นเป็นนั่นรวมๆหมดได้แต่หลังคาแล้วก็ได้ก็เพราะว่าดินบล็อกเออดินจี้เฮาก็บ่ได้ซื้อ
ก็นี่บ่ได้ไล่เลยบ่ได้ไล่ว่าไล่แต่สร้างกับปูน
บ่ได้ ไล่แต่อัน ไล่แต่อันนะฮะแหละไล่แต่ห้าแสนฮะแหละจ้างค่าสร้างมาก็ได้แล้วก็ถ้าไล่ดินจี้หันก็สิแพงอยู่แต่อันนี้ดินจี้เฮาเองแล้วก็
อืมแม่น อืม
ค่าสร้างมาโบกมาอันนั้นเฮาก็มีไอ้เคยมีพ่อมีคนฮักแพงมาช่วยกันแล้วก็
แม่นเทพื้นเฮาก็บ่ได้ไล่เลยก่อนว่าสิเฮาบ่หมดหลายสินะเนาะมีคนฮักแพง
อืม อันนี้ก็หมดหลายอยู่เนาะได้หลังคาได้หลังคาแล้วก็ได้ปองเยี่ยมได้ก่อห้องอีกห้องนึงแล้วก็ได้เทพื้นเนาะก็ถือว่าได้หลายอย่างอยู่เพราะว่าเฮือนเฮามันกว้างมันใหญ่
อืม
แล้วมันก็เฮ็ดตามทรงเก่าหั้นแหละทุกคนยังอีกหลายอย่างอยู่ยังบ่แล้วยังเพดานยังโบกยังกระเบื้องอันที่เขาเอิ้นอิหยังกะโหลนี่นะกระเบื้องว่ะ
กระเบื้องอืมกระกระเบื้องติดพื้นเนาะ
ถ้าภาษา อืมแล้วก็ยังก็ติดกะโหลแล้วก็ยังอันฝาด้านนอกอู้ยังหลายอย่างอันนี้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นเงินที่น้องลี่แล้วก็มีแม่บางหลายๆคนหยิบหันจับนี่ช่วยก็มีเงินน้องลี่เฮ็ด YouTube มาแด่เนาะ
แม่น
ที่มี พี พี เอฟ ซี สนับสนุนแด่เนาะทุกคนก็ขอขอบใจเด้อเนาะอันนี้ก็มาสรุปให้ฟังเนาะเนื่องจากว่าเฮ็ดเฮือนโดนแล้วแล้วก็ยังบ่ทันได้มาสรุปให้เทื่อเนาะทุกคน
จนว่าจักเดือนละโอ้หลายเดือนแฮงแบบเฮ็ดเราบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องแพบพักแล้วก็
หลายแล้ว เดือนปลาย เฮาก็ช่วยกันแด่นี่เฮาก็ช่วยพ่อเฮ็ดแด่เนื่องจากว่าเฮาบ่มีเงินบ่มีงบแล้วก็นี่เป็นเงิน
บ่ได้เฮ็ดอืม
เฮ็ด YouTube น้องลี่ก็ทอนมาแล้วก็มาเฮ็ดแด่แล้วก็เงินแม่บางแด่บางทีแบบน้องลี่บ่ทันกับแม่บางก็ขายยางก็มาช่วยกันเนาะทุกคน บางคนก็อาจจะว่าเออเฮ็ด YouTube มาแล้วเอาเงินไปไว้ใส่ก็บ่ได้ไปไว้ใส่แต่ก็ใส่ในใจครอบครัวนี่แหละเนาะทุกคนก็ขอขอบใจ
แม่น
พี พี เอฟ ซี หลายๆเด้อที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเนาะบางคนก็อาจจะว่าเออ อันเฮาเฮ็ด YouTube นี่บ่ได้เงินก็ได้เนาะมีรายได้อยู่ในครอบครัวแล้วก็ใช้จ่ายปัจจุบันนี้น้องลี่ก็บ่ได้ขอเงินพ่อเงินแม่แล้วเนาะทุกคนแล้วก็
แม่นตั้งแต่เฮ็ดมาก็บ่ได้ขอเลยเนาะ
อืม ก็ดีมีดีที่มี YouTube เนาะทุกคนดีที่มี พี เอฟ ซี
ฮักแล้วก็เอ็นดู
ฮักเอ็นดูเนาะทุกคนก็มีหลายๆคนก็ได้ส่งหันส่งนี่มาสู่กินเนาะทุกคนก็ฮักก็เอ็นดูก็ขอขอบใจเด้อเนาะอันนี้ก็เป็นเงินกลมๆเนาะหกประมาณแสนกว่าเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็มาแจ้ง พี พี เอฟ ซี ฮู้นำกันเนาะว่าเบิดหลายปานใดหลายๆคนก็อาจจะถามกันยังบ่ได้ตอบเนาะทุกคน ก็ดีได้ทุกคนยูทูบเบอร์ล้องชานนี่ อันล้องชานที่เฮ็ด YouTube มานี่นะทุกคน ก็บ่ว่าจะเป็นน้องกุ๊กกิ๊กน้องตุ๊กน้องอู้แล้วก็น้องแฟดน้องรถน้องลี่เนาะที่ตั้งแต่เฮ็ด YouTube ได้ฮู้จัก YouTube มานี่ก็ได้มีแบบเออชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มี
แม่น
ช่องทางหาเงินเนาะก็ขอขอบใจพี่อนเนที่มาล้องชานในมื้อนั้นที่เฮ็ดให้เฮาได้ฮู้จักเนาะทุกคนก็ขอขอบใจพี่ พี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อ ก็ บ่ว่าจะเป็นน้องตุ๊กน้องอีหยังก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีช่องทางหาเงินเนาะทุกคน
แม่นบ่ได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ว่าซี้ซะ
แม่นโอ้ยสื่อถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยได้คือน้องตุ๊กหันกาแบบเออหาเงินต่างพ่อต่างแม่เลยคือปัจจุบันนี้ก็เออมีรายได้เป็นของตัวเอง
เออ แม่น
คืออู้ก็ได้เฮ็ดเฮือนให้พ่อให้แม่คือน้องลี่ก็ได้เฮ็ดเฮือนให้พ่อให้แม่คือน้องอันน้องแฟดเนาะก็ได้ซื้อนั่นซอยอันซื้อนั่นซื้อนี่ซอยพ่อแม่คือน้องงานกุ๊กกิ๊กก็หารายได้เสริมซอยพ่อแม่แล้วก็
อืม แม่น
เออได้เลี้ยงตัวเองก็ถือว่าดีเนาะทุกคน
มีเงินไปโรงเรียนว่าซี้ซะบางเทื่อพ่อแม่บ่ทันก็เฮาก็ช่วยได้ซี้นะเนาะทุกคน
แม่น แม่นเออคือ คือปัจจุบันมีอีกซองหนึ่งน้องดีมน้องด้าเนาะ
อืม
อันนี้ก็ยังผ่านกด YouTube แล้วแต่ว่ายังบ่ได้เงินก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเด้อเนาะทุกคนก็ขอบใจพี่พี
อืมกำลังอนาคตไกลอยู่เนาะ
เอฟ ซี แหละหลักๆก็ได้ที่คอยสนับสนุนเนาะคอย support โดยตลอดก็คือน้องๆบ่มีบ่มีโทรศัพท์ถ่ายบ่บ่มีกล้องสิก็คอยสนับสนุนสินะทุกคนก็ประมาณนี้เด้อเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายมาสรุปเรื่องเฮือนให้ฟังเนาะอันนี้ก็เป็นเงินรายได้จาก
แม่น
YouTube โดยตรงเลยเด้อทุกคนเนาะอาจหลายๆคนอาจจะบ่ฮู้เพราะว่าเรายังบ่ได้เคยออกมาเว้าเทื่อเนาะทุกคนก็ขอขอบใจทุกๆคนที่คอยติดตามและสนับสนุนเนาะเงินนี้อาจจะบ่ได้มาเป็นก้อนเนาะก็คือจะได้แบบเทื่อละน้อยมาเพราะว่าเรามันบ่ได้บ่มีเงินเป็นก้อนมาเฮ็ดทุ่มบัดเดียวสินะ
แม่นถ้าถ้าเฮาสิท่าให้มาเฮ็ดเป็นก้อนถ้าเทียบใส่ตอนนั้นน่ะเดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วเพราะว่าเงินมันเครื่องแพงแฮงละก็ดีแม่นแม่น
เครื่องแพง ดีที่ซื้อไว้แต่ดนแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดไว้แต่ดนเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เด้อ
แม่น
ก็ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเฮ็ดคลิปต่อไปเลยเนาะถ้าเฮามีโอกาสเฮาก็อยากไปไทยเลยทุกคนไปไทยไปถ่ายคลิป
โอเคเนาะ
อยากไปเปิดโลกกว้างใหม่ๆ เนื่องจากว่าเฮายังมีภาระหน้าที่หลายๆคนบ่คือกันนะทุกคน พี พี เอฟ ซี ก็อยากให้ไปเฮาก็สุดที่อยากไปแต่ว่ายังไปบ่ได้เนาะทุกคนไว้มีโอกาสหน้าเด้อเนาะโอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย